ได้เวลาไปทำหมันกันแล้ว
สวัสดีครับ คลิปนี้หนมจะพารวยบุญไปทำหมันครับ ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะครับว่า ก่อนหน้านี้ผมได้มาปรึกษาหมอถึงข้อดีและข้อเสียของการทำหมันแล้วนะครับ พร้อมทั้งตรวจเลือดเรียบร้อยครับ เมื่อเห็นว่าข้อดีมีมากกว่า จึงตัดสินใจทำหมันครับ คลินิกที่หนมเลือกใช้บริการก็คือ เมืองสะเดาสัตวแพทย์ครับ เจ้าหน้าที่พารวยบุญไปชั่งน้ำหนัก รวยบุญหนัก 3.8 กิโลกรัมครับ หมอให้ลงชื่อยินยอมผ่าตัด และให้ใบนัดรับกลับบ้านในตอนเย็นครับ
เขาจะเอาอันนี้ออก แล้วก็แผลเขาอะกรีดตรงอัณฑะตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นรอยกรีดอยู่สองรูเนาะ ยังไงเดี๋ยวเอาเป็นตัวสำลีแห้งกับเบตาดีนก็ได้ค่ะ แล้วก็ชุบๆแต้มแผลเขาทุกวันเนาะ แผลจะได้สนิทเร็วขึ้นนะ อันนี้ไม่มีตัดไหมนะคะ ตรงนี้
ครับ
ได้ เดี๋ยวมียาฆ่าเชื้อไปกิน อันนี้รวมในคอร์ส แต่ว่าบำรุงเลือดอาจจะแบบว่าต้องจ่ายแยกเนาะ เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ อาจจะสะลึมสะลือนิดนึงนะคะ จากยาสลบ
โอเคครับ
อาจจะเดินถอยหลังนิดนึง
ไม่เยอะนะครับ ครับผม
ประมาณ 3 วันแผลก็จะปิดสนิทค่ะ